สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเปิด ไม่ชื่อว่ากูหล่อกูรักเออน้องกีต้าร์สุดซาเออเมียกูนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนนะ ทำไมมันได้แบบกูได้กันได้ลงคอขนาดนี้วะ โอ้มาเปิดเกินไปต้องพาครับคุณนาย คุณนายจอม เงาสมองไร้ประโยชน์ และขอถามอะไรอย่างนึงนะคะกูเป็นผัวมึงตอนไหน เดี๋ยวจะต้องทำเพลงผมเป็น ผัวคุณงั้นเหรอ โดยที่เราเป็นเมียนะ โอเคไม่ต้องพูดแล้วฉันจะพูดไปเพื่อ เพื่ออะไรเดี๋ยวขอคอมเมนต์ด่ากัน โอเคด่าจะละ กดปิดไลค์ด้วยอ่า มันจะมีบอกว่ากูเป็นเมียมึงตอนไหน เนาะ โอเคขออนุญาต โอเคค่ะพี่จะขอจริงช่องไว้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะบายค่ะ เดี๋ยวนี้จะกลับไปขอไปดูเกี่ยวกับนะครับ นี่กูขยะแตะด้วยโอ้โห อีเหี้ย กูเป็น มัวเมียมึงตอนไหน มึงบ้าหรือเปล่าทุกคนโอเคขอตัวลาไปก่อนบายค่ะ